สวัสดีครับ พบกับช่องฟุตบอลสไตล์นะครับ วันนี้มาชี้บอลเด็ดกันนะครับแข่งขันวันที่ 20 เดือน 7 นะครับ วันนี้ผมอัดคลิปล่วงหน้ามา 1 วันนะฮะ ก็มองไว้เป็น กัมปะโอซาก้านะครับ เปิดบ้านพบโชนันนะครับ วันนี้กัมปะต้องเก็บ 3 แต้มเท่านั้นนะ เชียร์กัมปะโอซาก้านะครับ คู่ที่ 2 นะครับ เป็นวิสเซลโคเบนะครับ เจอนาโกย่าแกมปัส นาโกย่าแกมปัสช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะเชียร์วิสเซลโคเบในบ้านนะครับ แถมนะครับ คู่ มาชิดะเซเวียนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเองมารินอสเอง ตอนนี้ฟอร์มรั้งอันดับ 12 ฟอร์มไม่ดีนะฮะเลือกเชียร์เจ้าบ้านนะครับผม แถมบอลเช้านะครับฟาเมงโก้ เจอคิคุม่านะครับ ให้เล่นสกอร์สูงนะคู่นี้ เลท ไหลลงมาเหลือ 2 ลูกครึ่งครับ หน้าวัดที่สกอร์สูงนะ คู่นี้ 2-1 เป็นไปได้ครับ โบตาโฟโก้นะครับ ฟอร์มสดเหลือเกินนะครับ เวลานี้เจอกับอินเตอร์นาซิอองนาวที่แข่งบอลถ้วยอยู่ ตอนนี้เชียร์โบตาโฟโก้นะครับ พัดไมรัสคูเซโร่คูเซโร่เองฟอร์มดีนะฮะแต่ว่าวันนี้พัดไมรัสเล่นในบ้านนะครับ การันตี 3 แต้มแน่นอนวันนี้เชียร์พัดไมรัส ก็ ฝากด้วยนะครับไล่อีกทีนึงครับพัดไมรัสโบตาโฟโก้สูงฟาเมงโก้นะฮะแล้วก็บอล ลีกนะครับมาชิดะเซเวียนะครับ กัปปะโอซาก้า แล้วก็ทางด้านวิโซโกเบครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ